มามามา ออมเงิน
ไปแล้ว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 อุ้มเอาสิ
พ่อจับบัตรคิวแล้วเหรอ
ตัวโตไง
อันนั้นเขาอันนั้นกี่เดือนของเพื่อนน่ะ
เจอตัวโต อันนี้กี่เดือนครับ
2 3 เดือน
3 เดือน
โอ
วันที่ 3 ที่
้ ย ของเพื่อนตัวนี้หน่อย
3 เดือน
อัน
อันนี้
อันนี้เดือน
จะ2 เดือน
อันนี้
อันนี้3 เดือน
อันนี้จะ2 เดือน
2 เดือนอันนี้จะ2 เดือนนี่
โอ้ยประคักแต่อันนี้
2 เดือนเนี่ย
2 เดือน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 
อันนี้เป็น3 เดือนบ่อันซื้อมาจากกรุงเทพเขาอันส่งมาให้
อืม
ไปรับเอาอยู่สนามบินอุดร
อ๋อ
แมน
อ๋อ อะอะ
นี่เด้
3 เดือนเตี้ย
ได้มาน้ำเขา
อันนี้2 เดือนตัวบักใหญ่
ใช้ละวันเกิดเด้วันที่3
เอาเลย
ออมทอง
เดือน 7นี่
มามามา
บ้าน2 เดือนอันนี้หนู
2 เดือน
2 เดือน
บ้านจะสร้างหัวจะพามาสีดยารอบแรก
อันนี้แม่ อันนี้แม่มัน
วะ
อันนี้แม่อันนั้นลูก
อันนี้แม่เขานี่อันนี้แม่อันนี้เขาจะออก
โอ้
ตัวพออยู่ในรถ
โอ้ ว่าแม่อันนี้
พร้อมพร้อมตัวใหญ่
นะอันนี้ย่านเอ
เพราะว่าใช่ตัวเขายังเล็กอยู่เขายังไม่คุ้นไง
ฮะ
นั่นแหละดื้อยังนี่
นี่หัวแต่ออกได้2 เดือนพอดี แม่ตัวนิดเดียวแต่ลูกใหญ่กว่าตัวแม่
เออ ได้จักโต
เออ ได้ตัวเดียวจ้ะ
ได้ตัวเดียวครับ
ต้องรอคอกสองมันน่าจะได้หลายตัว
อันนี้ลูกแรกบ่
อันมัน จ้ะ
แม่ลูกแรกครับท้องแรกเขา
ลูกแรกท้องแรก แม่มันขนโลน
เออ
มันออกถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าออกลูกแล้วขนมันจะหล่น
มันออกเองบ่
แม่
จ้าออกเองคลอดเอง
ออกมาลูกตัวน้อยๆหนึ่ง
2 เดือนบ้างนะ ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่
อันนี้นะ
อันตัวแม่
ตัวแม่
จ้า
ตัวพออยู่ในรถขนปุยปุย
ไปเอาน้ำไหมลูก
ท่านเดียวกัน
บินน้อยเห็นว่าบินน้อยนะ
กินหน่อยไป ไปเอาน้ำไหมลูกกินหน่อยไป
ลูกย่านบ่
มันจะตามมันเลย
อย่าวิ่งตามนะ
หมอบ่อยู่บ่
จักค่ะ ต้อง หลับบัตรคิวอยู่ว่างค่ะ
โอ้ถาคิว
มามามา
รอคิว
เดี๋ยวพ่อเอาน้ำมาให้กินเดี๋ยวพ่อเอาน้ำมาให้กินพาไปอาบน้ำตัดขนมาวันนี้
โอ
แล้วค่อย้มาฉีดยา
ไปตัดขนใส่
บึงกาฬค่ะนะ จ้า
อันนี้นานปอมอีหยังก็
อันปอม ปอมเมอเรเนียน
คือกันอันนี้กับปอมอันนานี้อันโมเดเนียน
จ้า จ้าปอมเมอเรเนียนแต่พ่อมันเป็นปอมเกาหลี
เออ
ค่ะ
ว้ายอันนี้แม่
สีขาวมาออมทองออมทอง
ครึ่งเป็นลูกครึ่ง
มามามันจะตกมันจะตกมาลูกมา
ได
มามามา
้แม่เพิ่น ว้ายลูกเพิ่น
พอมันฟูพอมันตัวใหญ่พอมันฟู
เออ โอ
ปอม้เกาหลี มันก็
แสดงว่ายังบ่ฉีดวัคซีนเลยนี่แม่นบ่
แม่นครับผมจะฉีดแม่
ย่างค่ะเข็มแรกมื้อนี้แหละ กินน้ำลูก
โอ้ยบินน้อยย่าน
กินน้ำกินน้ำ
เออ
เอาไม่ให้แม่มันกินถ้ามันไม่กินอ่ะ
บินน้อยย่านท่าน
ยาน
หลายอย่างหยัง
ดื้อดื้อ
ดื้อแล้ว
ดื้อคือยังนี่
อันนี้ก็ดื้อก็ยังนี่
มาออมทองมา
อันนี้ก็ดื้อนี่
มันไอ้ งับข้อแม่มันจนแม่มันรำคาญมันดื้อหลาย
2 เดือน
2 เดือน
3 เดือนตัวนิดเดียวนี่2 เดือนตัวบักใหญ่หนึ่ง
2 เดือน
แต่ว่าผมมันปุยเฉยนะตัวมันนิดเดียวเอง
ใหญ่อยู่
ขนมันฟู
พาไปอาบน้ำมาตัวนิดเดียวแต่ขนมันฟูเฉยฮะ ผมมันฟูมาก
เนี่ย
จิ๋ว อันนี้ก็ดื้อ
ดื้อ
ดูว่าขู่กัน
เออ อันนี้ก็ดื้อนี่
ตัวละ
ออมเงินอย่าไปมา
เอาเงินเอาเงิน
โอ้ยอันนี้เป็นตัวจิ๋ว ทำไมหนูมันย่าน
เอาเงินมาลูก
มันย่าน
อื
โอ้มันก็ย่านอยู่
ชอบใจใหญ่ชอบใจใหญ่
อืม
มามาออมทอง ออมทอง
อืม
<laughs> อยากหยอกอยากหยอก <laughs> ขนหล่อนบดคลอดลูกปั๊บมันขนมันหลน
อืม
ปกติขนมันสิโค้งสิล่ะ
อืม
ออกลูกปั๊บขนโลนเลย
พาฉีดบำรุง ไป
แล้วออนความแบบ
เดี๋ยวดิ
บิ๊กเบิ้มของหนูมากเลยอ่ะ
แม่ตัวนี้แม่
ดูดิ
เขาได้หุ่นพ่อเขา
ใหญ่กว่าแม่ อันเนี้ยแม่
เขาได้หุ่นพ่อเขา
ใช่ได้หุ่นพ่อพ่อเขาตัวใหญ่ขาวเป็นปอมเต็ม
พ่อตัวใหญ่
อ่ะ
พ่อก็อยู่ในรถ
ช่วยจับหน่อยนะคะเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะ
จับเอา
อ่ะ
อ่ะจับเนี่ยไหมเขายังไม่เคยฉีดเลย
นิ่งอ่ะ อ่า นิดนึงนะเราต้อง first impression นะวันนี้นะเห็น
ตัวเล็กขนหนามาก
อุ้ยขนแบบ ขน
อย่าร้องนะ
ไม่ร้องหรอกคุณหมอจะจิ้มหนูเบาๆ คุณหมอจิ้มหนูหรือยัง
อุ้ยเจ๋งมากเจ๋งมาก
คุณหมอจิ้มหนูหรือยังคะ เก่ง
อุ้ยเก่งจังเลย
อ่ะเสร็จแล้ว รู้เรื่องหรือยังเนี่ย
เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะ
รู้เรื่องค่ะฉลาดมาก
โอ้ย โอ้ยห้ามแขว
อุ้ยขาใหญ่มากเลย
นี่แหละ ที่คุณหมอมาจับวันนั้นว่าท้องนี่แหละตัวนี้แหละ
เราท้องเลยใช่ไหม
ใช่
ท้องเลยเอ้า
ยิบเข็มเอาเพิ่งจะรู้ตัว
เพิ่งรู้ตัวเห
เพิ่ง
เพิ่งจะ
รอคะ
จะรู้ตัว
รู้ตัว
เสร็จแล้วค่ะ
เพิ่งจะรู้ตัวว่าฉีดยา
เข็มเดียวใช่ไหมคะ
เข็มเดียวค่
เข็มเดียว
อ๋อ
ะ
ก่อน
มีสมุดไหมคะเนี่ย
มีค่ะมี
อ่าค่ะ
อะไรคุณหมอเขียนให้ เพิ่งจะรู้ตัวว่าฉีด
ฉีดเสร็จมาแล้วลูก มา
ไม่ร้องเลยเก่งมากเก่งมาก
ขนเพิ่นได้ลูกขนเพิ่นโลน
สองเดือนหนัก2 โล
เออ
นน หนัก2 โล
ตัวเมีย
ไงลูก
อย่าทุกวันเลยแล้วถุงไม่ไหวลูก
มันแอบกินอาหารแม่มัน ไงลูก ออมเงินออมเงินฉีดยาบำรุงออมเงินได้ฉีดยาบำรุงแล้วนะคะ ออมเงินฉีดยาบำรุงแล้วก็ออมทองมาฉีดวัคซีนนะคะเข็มแรกนะคะ อายุครบ2 เดือนนะคะฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะส่วนออมเงินก็ฉีดยาบำรุงนะคะ <laughs> ยาออกฤทธิ์ตัวสั่นเลย
ภาษามันกลัวหมา
ค่ะ ออมเงินฉีดยาบำรุงแล้วนะคะออมเงินจะได้อ้วนๆลูก เพราะตอนนี้ออมเงินผอมไม่ได้
แล้วเพิ่งจะรู้ตัวว่าฉีดยา ความรู้สึกช้ามาก
โอ้โห หมีน้อยฉีดยาแล้ว
เดี๋ยวพ่อเอานี่ก่อนแป๊บนึงกัน
อ่ะอย่าเพิ่งวางลูกมาละ
เดี๋ยว ไป
เอาขวดน้ำด้วย ไหนดูหน้าเด็กเก่งสิดูหน้าเด็กเก่งสิโอ้โห เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ได้ ติดแล้วเดี๋ยวสีสหายมาเนี่ย
<laughs> ปาสีสหาย
สีสหายฉีดยา
ตาเอ
เอ๊ะตัวนี้สมบูรณ์มากเลยเนาะ
เด็กเก่งเด็กเก่ง
ออกได้สองตัวแต่ตัวนี้สมบูรณ์กว่าตัวนั้น
ค่ะ
อืม
ดื้อมาก
เด็กเก่งเด็กเก่งเอ้
อืม
อันนี้เห่าบอก
ยตาโตสวยจังเลยเนี่ย
นี่
ใกล้บ่ได้อัน
เขาใกล้ไม่ได้แต่ตาโตเนาะ
เออ ห่วงเจ้าของ เขาห่วงเจ้าของ
ตาตา ตาปุ๊บปุ๊บอยู่ โตมาก
ตาเอ ตาเอ
อืมตาเอตาเอตาเอ
สนทั้งคู่แล้วเนี่ย
ต้องฉีดยา
เป็นตุ่มครับ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นตุ่มผมเลยว่าจะไม่ฉีดยา
อ๋อ
อืม มันเป็นเหมือนไอ้ยังก็
เหมือนยุงกัดหรือเปล่า
เออ
ครับยุ่งกันครับ
โอ
ยุงกัดแล้วเขาเกาเนี่ย
้
ครับ
อืม
ขนมันจะหล่น
ต้องฉีดยากินยาด้วย
ครับ
เขาอาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดก็ได้
แป๊บเดียวคุณเออเป็นเหมือนพยาธิในเม็ดเลือด เดี๋ยวก็หาย เอะ
ซื้อยาที่บ้านหนูซื้อยาให้กินทุกเดือน
ครับ
เดี๋ยวจะค่ายาหลาย
ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ